การอั่งพ่นจะมา้างาายยู่ในธรรมนดู้่ที่นี่เนาะสันอาจจะยาหลายๆขน้อยสื่อเสียงสมเพศจันทรังสีเนาะเป็นผู้ห้พิสระวัติการเป็นมาของรรมแห่งนี้อืมสันแล้ผู้ค้าจะเสนอประวัติการเป็นมาของรรมแห่งนี้ให้อัญญาท่าเล็กหลู่หลานฟังว่าถ้ำแห่งนี้ก่อนการบร่มาสร้างพระพุทธรูปเพ่เนเรียกว่าถา้ำภูหนองต่า เขาเข้าไปในถ้ำนี่จะเห็นหูเต่าสองตัวหินแต่เป็นหูเตา่าตัวที่หนึ่งเสด็จขึ้นก่อนหน้าผาตายอยู่ตัวที่สองหมูตายอยู่ที่ซนถ้ำเขาจบที่หัวและจะที่หลังขอบน้ําก็ยังมีเป็นหูสีดำน้วเหยียดเหลียดเป็นน้ำสองยิมผาและถ้ำแห่งนี้เลิกเข้าไปร้อยห้าสิบเมตรแต่ยามนี้เปลี่ยนเป็นถ้ำผาแล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นถ้ำผานนี่ตามความเรารู้สืบต่อกันมาว่าบ่มแม่นประวัติศาสตร์เนาะ ็นนิทานเหล่ากันมาว่าซึ่งมีสองน้องไอ้ลูกเปเมองหางใายฟ้องหนองนาบันหอกนครหลวงแห่งจันทร์พุ่ขึ้นมาเม <ME> ื่อสองน้องนี้ขึ้นมามีสองจุดป,ประสงค์จุดป,ประสองค์อันหนึ่งหวังจะมาะเป็นนายอยู่ในเขตนี้เนาะจุดที่หนึ่งจุดป,ประสองค์อันที่สองอยากให้คนเขตนี้หูปากบุญคุณโทล่ด่ค่อยมาสร้างความพไปน,นี้ พ่อว่าคนอยูุ่เขตยนนิยามนั้นบ่มีกฎหมายบัญชาบ่มีศาสนา,าคุ้มครองภาคกันลีนเปหุ่นแต่ว่าขนังบางพันล้มหายตายงานอย่างนั้นเมื่อสองน้องนี้ขึ้นมานําเอาสร้างมานาตัวหนึ่งสร้างให้เป็นตัวเถอเสื้อของสร้างเพิ่นเฮียร์ล่างบักเสียงบักเลออีนี่มันเป็นนาของสัตว์เท้าหรือนางจึงเป็นนาของคนเฮาเพิ่นจึงเอาสร้างมาลามในบ้านอันนี้บ้านอันนี้เมื่อก่อน เพื่อนียกว่าบ้านขังลาแต่เนียน่ยนี้เพื่อนเปลี่ยนเป็นบ้านเสียงงาแล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นบ้านเสียงงานี้ s สองน้องอ้ายนีหวังที่มาสร้างบ้านแปลงเมืองนี้เพื่อน,นําเสียงด้วยงานสร้างสร้างให้สร้างเอางานแทงลงดินนะกงกันขากงานสร้างให้หลดหักหนาออันที่มันหัก,กออกจากตัวสร้างเพื่อนมาแกะสลักเป็นรูปผ้าเลและสองน้องนี่จริงนําพาปงสนเท่าแก่อยู่ในนี้ สร้างหอดพระเงินพระคำพระแก้วพระพองสมโพธิวัตุบันขังลาภนี่มีพระเสื้อเชื้อเนอะอาะอนจะเอามาเสือ่อมไ้ผูชัำพผะนี่ห่างจากชัพระนี่ไปลอยหาสิแม่จึงมีคนใจบุญมาบังเอิญพบปีเก้าสิบสี่ผู้บังเอิญพบเครื่องวัตถุดังก้าแม่นพระบัวคำเนนคำสายเลนเนนสมพันธ์เป็นผู้บังเอิญพบและววัตถุที่ได้พบออกมาปีเก้าสี่นั้นจึงได้พระคำมา ้าองค์นองผ้าองงา,างาชหนึ่งองค์ผ้าเล็กหนึ่งองค์ผ้าแก้วสี่องค์ผ้าเงินสองร้อยหกสิบเอ็ดองค์ผ้าทองสิบเจ็ดองค์จากห้างมีเต้าน้ำหลังคันทีมีหลักคัางบางหาักมีขคอามีแสนมีหม้อหา้าม้อสี่ม้อหาเต้าหมากของปูนกับยกกับยาเฮ็ดโดยทองโดยหิที่พันด้ออกมาหนาะจริงมีเอกลักษณ์อยู่ในแขนขาดบนองค์หนึ่งข้นเขียนเป็นภาษาคอม เพิ่นเขียนไว้ว่าแม่ออกวัวบันข้างลาจเป็นผู้สร้างจุลลสังกัดห้อยสี่สิบเอ็ดให้ถึงสุขสามป,ประการแด่กขอข้าเถิดเฮาจริงฮูว่าสองน้องออ้นั้นมานำพาเสือกเครื่องนั้นสร้างเครื่องนั้นก่อนสามปีแล้วจึงมานำพาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้หลังจากเพิ่นสร้างพระพุทธรูปองค์นี้แล้วเพิ่นเขียนไว้อยู่นี่เป็นตัวบาลีตัวธรรมน่าเสียใจเพิ่นหมดสหายเส,สระ เพิ่นเขียนไว้ว่าสาภูผู้ข้าหารตามโตเพิ่นเขียนว่าเท้าสอถอมีใจสร้างจุลละสังกาด้ัยสี่สิบห้าตัวเงินสิบเอ็ดเิงเงินเสาพร้อมภาระยาพร้อมบุตรีบุตรตาพร้อมน่าตาได้สร้างพระอยู่ท่าภูหักบัญชงาที่มีเมกลักอยู่ในผู้ข้าจิงคัดจอดในนี้เนาะคัดจรอดออกจากนี้มาไว้นี้นะถ้าเทียบแนวนั้นข่ามีอายุได้พ <ligen petto> ันสองร้อยกับแปดปีนี่แล้ว แต่สร้างมาเนะบบาะตอนนี้สองน้องไอ้นี่เท้าคำแดงเป็นน้องชายของเท้าสอทอนี่มาลงกันวะมาสร้างพ่านนี่เป็นเอกลักษณ์ไวททองแต่ผู้น้องชายนี่ขึ้นอยากเป็นใหญ่ก่อนอา้าอยากเลื่อนอ่ะอยากดีก่อนอา้าโดยบอสร้างน้อ,อาไอยู่ทํงจริงไปสร้างอยู่สิมั่งสุยออกนี่ไปเจ็กิโลผู้น้องไปสร้างอยู่ในถังและผู้ออ้สร้างอยู่ในถัง ส้างนี่แบบว่าเฮ็ดเรียกคือกันเนาะแหละวันนี้แล้วพระสององค์นี้ใส่หูใส่ตาท่าสีรเรียบลอย <c oughs> ผู้น้องนี่จะแต่งกรรมกระะมาลักเจาะบึ่งรู้ <c oughs> องอาสร้างอยู่ทำแห่งนี้ใหญ่ปานใด <c oughs> องค์นี้แต่แท่นั่งในหอดไปกิมีมานางุีช้าส้นสองน้วอพพ่นมีแม่แปดสิหัวเข่ามุสเก็งหน้าตาของพ่นมีสามแม่ตาวเป็นพระบางชนะมานเนาะไล่ลู่ก็ฝ่าผ่านหัวเข่าสิลงนี้ องกันขา่ามองของผู้น้องช้างหล่อนอยก่อนล้วงสูงมีแต่สามแมหน้าอ,อิบมีแต่แม่หนึง่งผู้น้องหล่ะคิดว่ายานบรได้ตามจุดะสง์ในเบื้องต้นหวังจะมาเป็นนายอยู่นี่ผู้ไไามาได้เป็นหรนกเพราะว่าไอ้มีสังคมใหญ่กว่าเขาต้องเอาไอ้เหตุไหนอยู่นี่เมื่อน้องคืดคืนนั้นจิตไปโตกลงนะกรรมกรออกแห่งงานแดนงเ็ดทางเวนทางคื่นนองจึงเอาควายมาอกไงองค์ที่น้องช้าง ให้มันใหญ่กว่าองค์ออซางอายู่ทําอย่างนี้เื่อนําขึ้นทั้งสูงแม่ดามออกทั้งก้วงเฮ็ดแล้วนําใหม่บทวมเกตเกตเก่าขึ้นมาเสียบข้างมันนีดหน่อยจังซันหลังจากว่าผู้ละร่ามันมันก,กต่เพราเห็นว่าสันติวิธีก็แล้วสาวบ้านครูบาอาจารย์อยู่ในเขตนี้มาสมผลองค์อซางก่อนแล้วจึง็ไปสมผลองค์ผู้น้องสางบาดทุดท้ายพูกเท่าผูแก่ในเขตนี้มาเห็นว่าองค์ของผู้น้องสแสงมันใหญ่กว่า มาคิดว่าเอาผู้เพิ่นปัน้นพระองค์ใหญ่นี่นะมาพาอยู่พากินคือสิ่งความทมทั่วหังมีดีไดคืดว่านั้นะยู่ในจุฬาสงการห้อยสี่สิบหาเพิ่นจิมายกเอาเท้าคำแดงผู้เป็นน้อง้ายของเท้าสรอเนี่ขึ้นของตาแหน่งเป็นกระแสสยุยมีพปวดหานจังสันผู้อายกับผู้ซึกและดีใจได้ดั่งความคาดหมายแเ่บนตน้นหวังจะมาเป็นนายอยู่นี่น้องก,ก็ได้เป็นกระแสสุยอยู่นี่แล้วผู้อายจันเกียมมา้างก่อนหน สร้างทั้งงานหักงานแล้วงานที่หักขั้งก่สลักเป็นวุฒิภาไสงงานนี้แล้วยัง,แ,ง,งนนแ,แต่งานเดียวจูงเอาสร้างกายที่น,นี้เมือ่อเมื่อหอดบันกิ้งสร้างจากกิ้งเมื่อพอว่าขึ้นหอดงานหักไรเมื่อหอดบ้นานกลัวสร้างจากกลัวบอด,ดึงกันเมือ่อกายมาเอจริงเมื่อหอดบ้านสร้างนาใสเมืองคูนแข่งเสียงขวงแลวนลนี้สร้างจริงไปขวงทางคะนนี้จริงบอกไปหน้ามาหลังจริงบอกไป้ายมาขวา จึงซาฮอดผู้เท่าผู้แก่ในเขตนั้นจริงมาบึงเห็นที่สร้างข่วงทางนั้นผู้เท่าผู้แก่พเพิ่นจะเพศอุปติโลกว่าโอ้ยขันเพิ่นบบไปหน้ามาหลังเพิ่นบ่ไป้า้มาขวาคือแนวนี้ก่อแม่นเพิ่นจะมาคู่มาคูแาคา่แล้วมาโศมาใสแล้ววานนะั้วนบ่อนที่สร้างข่วงทางนั้นเพิ่นจะเก่อเป็นบ้านขุนเพิ่นจะใส่ชื่อว่าบ้านนาใสแล้วและเพิ่นจะประกอบเมืองน,นั้นคุณเพิ่นจะใส่ชื่อว่าเมืองคูณ บางทีการะตั้งเมืองคนเท่าแก่บรรณาไัยนั้นจึงมายกเอาผู้คนบันพะองค์น,นี้หรือเจ้าสร้างนี่ขึ้นเป็นเจ้าแข็งเนาะผู้อ้ายเฮ็ดรัวความสัตย์ซื่อเป็นเจ้าแข็งผู้น้องชายมีเฮ็ดรัวความบังรักเป็นตาแสงได้ผลักผู้คนแต่ผู้หลายๆเลยใดน่อยก็ทอกันสั้นเพราจากใส่ซื่อวะแขงเสียงขวาง เสียงนั้เพิ่นเอานาสร้างซื่อบักเสียงขวางน้อนมาสร้างขวั่งทางเพื่อนจังเขียกว่าแข่งเสียงขวงังมาฮัดปัจจุบันนี้แล้วสร้างฮั่นจังไปเข้าไปแก่ตายอยู่หอวนอนาจัานเปดบางเผดวัตนั้นเนาะเพิ่นจังก่อธาตุงงมดูสร้างเพื่อนจังเขียนว่าซื่อธาตุสร้างพึงพายเนาะเนียวนี้มีหมูกสร้างสองโตแปะดอยู่ในธาตุสร้างตัวนะั้นอันนี้เพื่อนสร้างใหม่อันน่ะสร้างสองโต เมื่อท่านคุ้มมีวงมีจิตไปเป็นเจ้าแข่งเซียนขวงและ่นร้างเดอ้อสร้างสองโตนี่เนาะและบัดน,นี้ผู้คาขอย้อนคืนมาเท้าคนแดงผู้เป็นต้าแสงสุยนี่มีอายุสามตายไวและผู้อื่นขึ้นครองํำแนงเป็นเจ้าแสงสุยนี่ตายไวอีกบ่ทันได้สี่หน้าห้าเดือนเป็นมาลองจองจอยหลดตาย,าายคันเมื่อตายคนนั้นแล้วกับผู้แนวจีเหตผู้เท่าผู้เก่ผมมีเจ้ามีนายผมนี่ถยสสมารถเป็นหรนอี่พดถึเป็นกระต่ายเนาะ จังัชนที่เจกไปดูนะมหาเลขมหาเลขจังทำมวยควยทักว่าโบดีนำผ้าองค์ผู้เท่ากคำแดงสร้างอยู่สิบมังสุยบุค่อยดีเพราะว่าเป็นผ้าหน่อเสียบลําเป็นผ้ามาลูกผู้เดิมเป็นเจ้าเป็นนายจีข้อยบยิงยงคงตัวล่มหายตายง่ายย้อนผ่าองานห่างจากท่านมาได้หลายสิบปีบ่มมีไผ่สมรรถเป็นนายอยแตะแสงสวยนี้ จึงมาหอดต้นตีพันพรอยสามสิบห้าหมอนี้จากมิสุอ,อีพ่อเท่าแก้วไทนาโตนะฮะตระเสนเฮา,านี้จึงมาสมัครเป็นตาแเสงสุยนี้เ,เมื่อมาสมัครเป็นตาะเสงสุยแล้วเ้กจะทักผ่ามุงสุ่แนนทิดเพราะว่าชาวบ้านคูบาอาจารย์อยู่ในเขตนี้ว่าพระองค์นี้บ่ค่อยดีเมื่ออย่าพ่อเท่าแก้วท่านจะทักผ่าท่านทิมไป <c oughs> ผล <c oughs> ห้ายตามมาผลดีตามมาคิดว่าครูบาอาจารย์ตนพ่นหูสู่หูถังหูกรมฐาน อยู่ในแขมเสียวขวงเฮายยมนั้นยังมีแต่ยาพ่อบันทําบันหอยเมืองพูนต,ตนเดียวผู้สูงผู้ทำก่อนมู้ยาพ่อเท้าแก้วจึงขึ้นมาขอคำําเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนน้อยมาเป็นจะแสมสุยอีกแล้วย่าตายไวคือเพินพูนนนะั้นสาวบ้านว่าพระมืงสุยนั้นบดีคนน้อยจะทักผ่านนั่งที่จะเห็นดีหรือเปล่แต่ยาพ่อบันทําบันหอยว่าเทาแก้ว่า ลูกยาเขาทักก่อนเล่อแก้วเด้อพ่อจะกรรมาฐานมึงนายส่งสินก่อนเป็นทับจะให้ครับบอกเป็นทักไว้ทับว่าน,น,นัแต่แล้วพ่อเท่าแก้วลงจากวัดบรรธรรมมาขึ้นบลงตมบ่สุงมอฮอดเหือนเพิน่นนาตอนหาหนี้จึงเอาไอ้เพื่อนผู้หนึ่งเอาน้องเพิ่นสองคนบวกกับเพื่อนเป็นสี่คนเข้ามาเขตส่ยน,ยนี้จึงมาไหวเอาจหวดสาคำแดงเมืองสวยนี้เกี่ยมมาสูดทอดพ่อจะมาขับหนึ่งทิมมาฮอดเหือนเพ,นพนิ่นนิีสิ่งเมืองสุวย จังว่าสั่งให้เมวิา่านต้มเอาไก่ห่าเอาเหลาเอามาเนื้อแม่นมาตีใหญ่อะไรมาพร้อมหออหน้าผากมองสุยแล้วจึงห้างคันสี่คันแปดใครทำให้เจ้าหอดชานะหน้าหมูหันเฮ็ดเบียสุ่ถอดเรียบร้อยแล้วยา้อเท่าแก้วจิงได้เฮ็ดอุปติโลกหาเขา้ายเราไปนำเอติว่าเมาเหลาจังจักมาเนื้อทั้งเสือหมอคอยทักหัวเจ้าเอ็คอยยเราอันขับหมูคนนอกแล้วจิงยกมาเนื้อหัางขึ้นเ้าต่อหน้าผากมันสุกนานว่า วัดแมงหัวน้ำมึงสิมานั่งจื้อกือคัอคดบ้านขวางเมืองยังอยู่นี่กูจะทับหัวมึงมึอนี่ยามนี้มาตีมยวยเราเนาะแต่แค่นั่งหอดไปกี่ดิ้นกี่คนก็บอกอยังเนาะแล้ววันนี้พอดีหอดสิ่งจิ่มนะอญญายาคุบันชักเนองกลางเหนือเป็นสิทธิ์ของอญญายาคูบันธรรมเพราะเราโมะโอโปสดเมื่อไวพยาคุบันธรรมที่ยี้พ่อเท่าแกว้วเมื่อขอคำเห็นเนี่ยพ่อบันชักเพราะเราได้คนกลัวเลยเพราะเราสั่งอญญายาคูบันชักนะ ให้เจ้าไปว่าเฮอเทาแก้วในเด้อที่จะทับพระมังสุไบถังเพราะว่าเพื่อนได้สร้างแล้วให้อยู่ตาบุเพเทว่านั้นถ้าผู้ใดไปไหวไ,ไปโนปานุรักษรักษาเป็นการบุรีนั้นแม่น่เ่ฝึกไปใจว่านั้นนอะแต่โกงกันข้างอญญาคูบันสักกับมาเห็นยนะี้พอเทาแก้วทับเรียบร้อยแล้วยาคูบันสักก็เลยบอกว่าห้ฝังซ้ำขั้นบาวาก็เป็นนิรกรรมสหน่อยเพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้มีศินมีธรรม แล้วเท่าแก่ผู้มีสิ่ธิ์มีคำสั่งเจ้า,าวคว,วารเราอาญาผู้บัญศัการนี่ทุ่งทุกลิ้นเป่วยคุดจำลิ้นไก่ทุกทุกนิ้นวข้าเปียนได้สามปีจากคอยตายเพราะว่าเพิ่นสัง่งเจ้าบ่เบาและอัญญาเท่าแก้วผีไอ้น้องชายเจ้าหัวซารหมูมาเฮ็ดเบียบิดบานทับผ่านเก้าคนได้ตายอยู่ต้นปีพันเก้าร้อยสามสิบหกนั่นหมดอนเละญาพ่อท่าแก้วได้ตายก่อนมุ้งเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ออกแบบเรืองหลงแฉเนาะและผู้ฆ่ามาสันนิษฐาน คิดว่าองค์นี้แม่พระเจ้าเป็นผู้สร้างองค์นั้นพญาองคเอาพญามารเป็นผู้สร้างองค์ของมานสร้างคนทับทิมแล้วยังเหลือขององค์พระเจ้าสา้างเอาคอยอยู่ครับฮัลโห้ข้าจะพาไปสมธรรมสถ์นในตหน้า่พอดามแต่ทั้งทึงลงมาก่อนมีเอาพ้านังอันนี้มันใหม่แล้วดามลงมานี่แล้วหล่ะตอนห้เพื่อนย่งเอาายอัดหีอยู่นาอแต่ว่ามีอย่างนี้ผู้ข้าก็บรรุ้เ้อ อ่าโดยๆอันนี้น่ะน้ำยาดของพระยอิกเข้าตอมขน่อยยามฝนก็หยาดอยู่ในทอนี้ยามแล้งก็หยาดอยู่ในท่อนี้เนาะโบอยากหลายบ่หยากหน่อยเข้าเก่าบ่อนื่นนี้ยามฝนมันลิ้นบ่อนี้ยาดทอนี้ยามแล้งเนาะบ่อื่นแห้งหมดก็หยาดอยู่ในท่อนี้จกมาดือะดก็เห็นอยู่ท่อนี้เด้อดูย่านเอาเสเก้าสัวนได้เ้อขน่อยเด้อเออานเอาเิเ่นอะน่ยเ้อ กขึ้นมาตายเป็นปราตร์เตะงานส่รทวดาอันนี้มุกงานส่เทวกาอันนหุบปาดูยปาดอยได้ธรรมศาตรก็แต่งไน่กนไดธรรมศาตรก็แต่ปานมได้ปี2,000ปีส0 0พันนสวันที่สาเพิ่นพบพระพุทธรูปอยู่นี่สองร้อยแปดสิบองค์หน่อยน่อเอามาดูเน่ะออดูนี่มันความไทยแน่นอเมื่อเบิ้ง มาระลังหัวเด้อระลังหัวเด่ระวังตีมีพระดาเดเเออขึ้นมาเออขึ้นมาต่างเพศกันะก้าวใจหุกดาวี ดาวผาสีดาวบ่าวดาวสาวดาวหาวดาวซื่อดาวสร้างดาวเพชรดาวห่างฟ้าเนาะอันนี้หมู่ดาวพื้นฟ้าอันนี้ทำมาสร้ตกแเกงไหมเนาะเพราะว่าเขาจะได้ลอดท้องฟ้าไปไปเสบียงสวรรค์เนาะเดีเดี๋เอาพวกข้าไปฝายวแหวนเนาะนั่นไดิอเล้ยงกสวัสดิ์เรือยนี่คนลาวพวกข้าอธิบายได้รอบดาวประเทศพวกข้าาอธิบาย แล้วเข้าเต็นนี่ไปนี่ซ่วข้อของผู้ค้าหรือซ่วพ่อของผู้ค้านาะ <c oughs> ไปได้เจ็ดกิโลนาะ <c oughs> เข้ามุดอันนี้ไป <c oughs> ไปซอดทางรถที่เจ็ดไปซอดบ้านนาคาไปห้องไปให้กันยันไปคากันอยู่หานเพื่อนจังไปสิวไปควัดกันอยู่หันเมียว <c oughs> นี้มี่เขาเข้านี่ไปมีเข้านี่ไปนี่ได้เจ็ดสิบห้ากิโลแล้วไปบอไ่อไรเป็นยังไปบอไ่อไรเพื่อนเอาปลาควายอาัดอยู่พอเอาน้ำรดซอดชึ่มอะไรเข้าได้เป็นโตแม่นโตหอนเท่านั้นผู้คนเข้าบ่อไรนาะ แต่ข้างในมีอย่างอยู่ผู้ค้าก็บอกหูมือซั่วของพระเท่าของผู้ค้านี่ไปได้เจ็ดกิโลไปนี่นะเออคออันว่าว่าต่างประเทศมันจะพาไปเบิร์นคันไปประเด็ว่าตัวมันผู้ค้าบอกอธิบายเออข้อหวานเด้อให้โชคให้ลาภให้ครูบาอาจารย์มืดตนทุกองค์นี่มีเจริญชินเจริญพรเด้อนี่นะบ่ของสวัสดีได้ห,ห,หาามดเ,เ,เด้อตีสองเลยตีโดด ดังอย่บบบตเป็นอไ้เลยีตัวเอได้โอ้ดังวั่นเลยต่อยั่นรุมขนาดตีพร้อมเนี่ยมนั่นมันกองเน่เอนข้องกองข้องกองสอายนี่มันคลือนันน่อไอเบ้งคือ้อ่ไ้าเง่าตีกองอ่ะเพรน่กงน้อง่ีองนี่น้ เพราะว่าเมื่อมันเป็นหองหมอเนี่ยมันใส่แต่กระเทียมหม่พ่อน้องแท่กระเทียมแล้วมันจีทุกหัวครัเจ้าก็จีกหน้าเพื่อนคั่ที่ผาลมท้องแอลค่ะพ่อน้องะอันไม่หุกนางคนนี้สอบเพื่อนตำรวจแจ้งอย่ทีิบ้านเพื่อนจริงวะแค่คนใดที่เข้ามาในค่าแห่งนี้มีใจสัตย์เชื่อบอกงัดบอกแงเอาวัตถุสิ่งของในทางที่นี้เพื่อนเอาคลองเอากองที่แห่ให้สบให้หลาบให้มัดให้ยื่นนะ คุมขังขังแขกคนใดที่เข้ามาในทำแห่งนี้มาทําขวมบุรีอยู่ในทำแห่งนี้มีจิตใจบุรีงัดแงะเอาวัตถุสิ่งของในทำทีนี้ตำรวจแจ้งยงพิบาลนังธรณีเพื่อจะให้โทษหรือลงโทษเน่อยหน่อยเนาะมีตำรวจด้วยด้วยตำรวจแจ้งยงพิไอเดี๋ยวให้คนดูมาไม่ได้อยู่ในที่พิบูลย์ ควานหัวเด้อเออยังไงเพ่อนอะไรมีเจดีเพราะว่าอยู่ในภูตัวนี้มีหาค่ะมีหาค่ะและโต้เรื่องท่านพื่อเราเอ่อเหตุการอยู่ใหนครัเพราะว่าผู้พญานาคเมือนสอดเพื่อนเอกพักอ่ะแล้วเราองค์นี้แม่นหูพนผักผักมาเพิ่นเราผักที่สั่งมาไม้แล้วเพื่อนอยางสร้างบ้านแจงเมืองอยู่นี่อันนี้หูหัวสร้างเนาะอันนั้นซอยสายพอคำแห้งของสร้างเนาะกับขาวัน ผูห้หัวซาเด้กคนน่อยเ้ออันนี้หู้เขยายญนะจิตจินมนุษย์มานาป้างไม่ผู้เข่ขนเฒาแหลมู้เขวยายักนี่ลุงพี่อันนี้ฝากกินพญยาษย์อันนี้คือไปตีนี่คือสนองจะไม่เบื่อปวดนะอันนี้คือหูพ้านหรือด,ดาบเทวดาอันนี้หู้ไปนี่เทวดาเป็นน้ำบอลหยากลงมาถือก็ได้แต่เจนธรรมศาสตร์เพิ่งส้างไว้อันนี้ผูหน้านาคุ้มเทพคุมพันผู้ปวดจากคนบ้าบุ ผู้ใดเข้ามาทำนี่การทั้งบัดนเพิ่นเอาดาบนี่ตัดกองเราาไปอยู่หมุกนองบ้านอนัสตาแต่บาดอยู่คนอื่นนี่ผู้ฆ่าก็งผู้อื่นแหละเพิ่นลงโถนี่บอกผู้ค้าผู้อืมดนี่จะเป็นหินเพชรล้านหรือนอกเขาเครียดภาษาอังกฤษนี่ผิดแน่เออผิดนี่หเพชรล้านหรือถ้ารุ่นะลูกเหรอผู้ค้าโดยหยาคันคันเอาจับแล้วมันจะเศร้าแล้วมันจะเศร้านอกพระบาท พ่อจะเอานาาตาไว้ดึงเอาเงินตาต่างประเทศมาพัฒนาลาวเพื่อมาหลายขึ้นเนาะจงไห้มันงามงามอะไรานเนาะข้ดหอจับแล้วมากระทบ <c oughs> สั้นอันนี้เป็นหูปเต่าตัวที่สอง,อง่าเมื่อก่อนเต่าตัวนี้สามารถมีลิเดจริงมีน้ำยิ่งอยู่ในธรรมแห่งนี้ <c oughs> มีผู้มาโชวหลังนี่เจ้าหัวนี่แต่ผู้ค่าสนัานนิษฐานเนาะผู้ฆ่าสันนิษฐานเต่าตัวนี้ผู้คนเอกเห็ดสมัยใด ได้สองพันปลายกว่าปีแล้วพร้อมผ่าใหญ่นะลองน้ำาันอาจจะแม่นผู้คนเฮ็ดเห็ดพอมผ่าใหญ่เนาะแต่พอนเห็ดเต่าตัวนี้อันนี้แม่นผู้คนเห็ดมัดเนาะอ,อันนี้ปัดไฟเฮ็ดมัดเองและพอจาดวัตถุวันนี้ผู้ค้ากบผูู้แล้วพอจะเห็ดเต่านีเฝ้าวัตถุอยู่นี้ผู้บรดีนี่จีขึ้นมาวัตถุนี่ไม่ท่าเต่านี่แหละลิเดเต่าเนาะจีมาวัตถุกแก้พอทางใดวัตถุอยู่นี้แม่นไผ่ได้รัฐบาลเป็นผู้ใดผู้ค้าขึ้นเนาะ เอาผู้เ <kind> ร <Australian> <c oughs> ียนมาไล่พวกประเทศชาติอืมพอประเทศชาตินี่ก็แม่เฮาเพิ่งอยู่ในสังคมน้องมีแต่ต่อไปพวกเราได้เฝ้าดีๆหร่อยังไงอ๋ออังอังพวกเราผ่าเจ้าก็เจ้าและอังเราผ่ายเจ้านี่ผมก็ฟังพระเจ้าเลยผมไม่พ่าคอยเลยแต่ว่าผู้เห็นผพระนี่เอาไปขอดไปขายตายมันอยู่บ้านนี้ก็ตายละห้าคนขายพระเจ้า เอาเอโรถเขาเท่ากระหยัดเลนขายก็ได้เอาไไปนอนไ่บอกว่าเขากรู้แล้วต่างประเทศเล้วพ่อไม่วิทยาศาสตร์เขาถูกแต่ที่นี่เขาอยางไปนี่เขายังเอาเลยมาก่อนเขาอมันเขาโกเขาไปบูตานีก็คิดดีก็คิดดีค่ดีค่ด